เอาหัวหน่อยลูก น้องชอนคันหัว
คันหัวมาก
คันหัว
ไหมครับคนนี้ พร้อมนะครับ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโอเคหมาไม่ได้ไปไหนถ้าหมามาเดินออกจากตรงนี้นะแล้วน้องชอนค่อยร้องนะหมา ครับ หันมาเลยครับ
โต๊ะด้วยดีจัง
อย่ายิ้มดิเบื่อต้องห้ามยิ้มยิ้มมันมีความสุข ห้ามยิ้ม เบื่อเบื่อ
อ่ะต้องเก็บไปเรื่อยๆอ่ะให้แม่เขากำกับแล้วก็ เก็บไปเรื่อย
เอาหัวหน่อยลูก น้องชอนคันหัว
คันหัวมาก
คันหัวมากมากมากยุ่งยุ่ง
ไม่ ไม่อาบน้ำมาสิบวัน
นี่นะครับวันนี้พี่ชอนก็จะมาถ่ายโฆษณาเหมือนกัน มาวันเดียวกับพี่มอตโต้มอนเต้เลยตอนนี้พี่มอตโต้มอนเต้ถ่ายอยู่นะครับพร้อมไหมครับคนนี้ พร้อมนะครับ ครับน้องช้าง น้องช้างมาด้วยนะครับมาตัดผมครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้เลียวมากนะครับมีคนร้องไห้นะครับ
มามาอยู่นี่มามาอยู่นี่นะโอเคไหม
นั่นแหละให้เห็นความแบบว่าเออพ่อแม่ดูช่างดูแล
ป๊าโอเคยัง
โกอูก็อยู่นี่
นี่ไง
อาม่าก็อยู่
ชอนเป็นอะไรชอนเราคุยกันแล้วไม่รู้ดูอยู่นะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโอเคนะ ไม่ต้องร้องนะหมามาไม่ได้ไปไหนถ้าหมามาเดินออกจากตรงนี้นะแล้วน้องชอนค่อยร้องนะหมามาจะยืนอยู่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวมามาให้เล่นซูบ้าเปล่า
บอกไปแล้วว่าไปตะลุยด่านยังร้องอยู่
เรียวๆไปฮะ จ๋า จ๋าแป๊บนึง ครับรอโตนะครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายทีหลัง
ครับผมได้เลยครับ
วันนี้นะครับใกล้เสร็จเต็มที่แล้วนะครับ มันเท่จังเลยคนนี้พี่คนนี้มันเท่จังเลยครับ โดนยิงนะฮะ โอ้ย <laughs> ตอนนี้นะครับเด็กในช่องนะครับมาเจอกันนะครับ น้องชอนกำลังเล่นกำลังดูแคสซูบ้าอยู่
สามสองหนึ่ง
หันมาลูก ปรับโฟกัสก่อนปรับโฟกัสยังไม่ต้องทำยังไม่ต้องทำ
นะครับ เอาเลย
หันครับ หันมาเลยครับ
คอยไปอยู่เองนะครับ
โอเคแล้วอีกทีหนึ่งครับเก่งมา
นี่นะครับ นี่นะครับ แหววแหวว แหวว
อากงปล่อยมาได้ไงเนี่ย
แหวว อากงอยู่ระยองฮะ
อ๋อเหรอ
น้อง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 เขาถ่ายอยู่ พี่เบน พี่เบน
เก็บไปเลยเก็บเรียวไปเลยเร่งไปเรื่อยๆได้เลยค่ะเร่งไปเรื่อยๆเลยค่ะเร่งไปเรื่อยๆได้เลย
คุณแม่เคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะ
ดูสภาพลูกสิ เรียนออนไลน์มานาน ผมยุ่งไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย สภาพคุณพ่อก็ไม่ต่างกันเลย แข่งกันหัวยุ่งใช่ไหมเนี่ย
แบบนี้ต้องมา Neversaycutz
ฮะ อะไรนะ
ร้านตัดผม Neversaycutz ไงคะสะบัดผ้าเลยค่ะคุณแม่
ทางร้านให้บริการด้วยมาตรการการรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด ตัดได้ทุกทรงไม่ว่าจะสำหรับคุณพ่อหรือคุณลูกเราก็รับมือไหว คุณแม่หายห่วงได้เลยค่ะ ส่งท้ายปีกับทรงผมที่มั่นใจและกลับไปด้วยรอยยิ้ม พร้อมรับเทศกาลแห่งความอบอุ่น ให้ Neversaycutz ดูแลคุณและคนที่คุณรัก ติดต่อจองได้ที่ call center ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง สี่ สี่ ห้า สี่ สี่